ขาขึ้นอัสสัมชัญ อนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนล่าสุดของไทยคือศิษย์เก่าอัสสัมชัญคนที่ห้าที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำประเทศและในวันนี้สมาคมอัสสัมชัญได้จัดงานเชิดชูเกียรติอัสสัมชนิกดีเด่นอีกหลายท่านที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมืองอาทินายอารีวงศ์อาริยะได้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากหลายสถาบันนายจรัญบุรพรัตน์และนายประสานไตรรัตน์วรกุลได้รับเกียรติเป็นวิศวะจุฬากิตติคุณอาวุโสดีเด่นดรชุมพลพรประภาดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒดรพจน์อารามวัฒนานนท์เป็นประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและนายวิทัยรัตนากรผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนที่ ยี่สิบสอง เข้าตำราจีนโบราณเหยียนชื่อชูเก้าถูครูเข้มศิษย์ข้นคุณภาพวิชาการและการบ่มเพาะอย่างดีสร้างผลผลิตเป็นที่ประจักษ์ยังมีผู้นำองค์กรภาคเอกชนชั้นนำและหน่วยงานราชการอีกมากมายที่ก้าวออกจากรั้วแดงขาวย่านบางรักสู่การเป็นผู้นำระดับชาติข่าวสังคมดีๆที่น่าภูมิใจไทยคำจีนคำยินดีนำเสนอครับ